Z ที วี
และตอนนี้นะคะเออยู่ที่บูธลามีน่ากับพี่จันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเอ๊ะ
ค่ะพี่จันคะขออนุญาตถามถึงไฮไลท์ของปีนี้
ค่ะไฮไลท์ของปีนี้จะเป็นฟิล์มตัวใหม่นะคะ เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทาง Lamina Film เองเลยค่ะ ชื่อว่า ซี เอ็ม Series เป็นดิจิตอลฟิล์มเรียกว่าท่านไหนที่ใช้ในเรื่องของสัญญาณดิจิทัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Remote Control Navigator หรือ Easy Pass ต่างๆเนี่ยนะคะ เลือกใช้ ซี เอ็ม Series ได้จะประทับใจในประสิทธิภาพในการกันความร้อน แล้วก็ไม่รบกวนสัญญาณดิจิทัลต่างๆ ค่ะ
แล้วถามถึงโปรโมชั่นค่ะ ปีนี้มีโปรโมชั่นเด็ด ๆ อะไรบ้างคะ
ค่ะแน่นอนค่ะ ส่วนลดเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในสินค้าของเราเนี่ยมันมีมากมายหลายตัว ถ้าสมมติว่าเราซื้อหลายๆตัวพ่วงกันเนี่ยส่วนลดก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
ถ้าพูดถึงลามีน่าไม่พูดถึงกิจกรรม ซี เอส อาร์ ไม่ได้เลยปีนี้เป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้
โอ้ ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะน้องเอ๊คือปีนี้มันเป็นปีที่ยากลำบากปีหนึ่งเราต้องตัดสินใจในช่วงประมาณเดือนมีนา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดระบาด เราก็ไม่แน่ใจสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง สุดท้ายเนี่ยเราตัดสินใจที่จะเดินหน้าโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนต่อหนึ่งโครงการแต่โครงการอื่น ๆ เนี่ยก็ต้องชะลอไปก่อน จะมีการส่งมอบกันในวันที่ เก้า มกราคมที่โรงเรียนสิงห์สะอาดนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์
สุดท้ายนี้ให้พี่จันฝากอะไรถึงคุณผู้ชมชาว แซด ที วี หน่อยค่ะ
ค่ะอยากจะเชิญชวนแฟนๆรายการ แซด ที วี เข้ามาเที่ยวชมงาน Motor Expo แล้วก็แวะมาที่ Challenger สาม ด้วยสำหรับ Lamina ฟิล์มของเราร่วมโครงการช็อปดีมีคืนด้วย
โอ้
ซื้อแล้วนะคะไปลดภาษีได้ก็เรียนเชิญแวะมาชมกันค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จันมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ